กลับมาแล้วกับ Conflict War เกมกลยุทธ์ ไม่พูดดีกว่า oopsie และก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัวเกมนั้นไม่ได้อัปเดตแต่ เราก็จะถือว่ามีไม่อัปเดตนะคะ ตื้อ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 เอาเจ้า ลาบาบาบุยตรงนี้หน่อย ทุกคนรู้ไหมว่า เอาอ๋อใช่ รู้ไหมว่า เราไม่สามารถ กด ปุ่มนั้นได้ ปุ่มนั้นอะปุ่ม home อะเพราะถ้าเรากดปุ่ม home มันจะเกิดความวุ่นวายขึ้น โฆษณามาจ้ะ ตื้อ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 เออไม่ใช่ไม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 ่เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา โอเคแล้วเราก็จะ ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอ้ย่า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 ได้ดีได้ดีโอเค go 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 go.